ช่วง Fit and Firm สนับสนุนโดยสถาบันเสริมความงามนีล่า
เป็นคนกลุ้มใจสบายสบาย
อากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ควรใส่ใจต่อผิวหน้าเป็นพิเศษนะคะ เพราะความมันบนใบหน้าจะทำให้ผิวของคุณนั้นหมองคล้ำและเกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ
How gentle is the rain that
การนวดหน้าจึงเป็นวิธีที่จะช่วยดูแลผิวหน้าของคุณให้ชุ่มชื่นสดใส ป้องกันการเกิดริ้วรอยจากแสงแดดได้ค่ะ ด้วยครีมเนื้อละมุน นวดคลึงให้ทั่วใบหน้าในลักษณะยกผิว จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญภายในเซลล์ ฟื้นคืนผิวพรรณให้สวยเปล่งปลั่งกระชับยืดหยุ่น นอกจากนี้การนวดหน้ายังช่วยลดเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวนุ่มนวลไม่หยาบกร้านค่ะ
How gentle is the rain.
การพอกหน้าด้วยมาร์คเป็นการกระชับรูขุมขน ทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ ซึ่งมาร์คแต่ละชนิดจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไป ยิ่งถ้ารู้จักสภาพผิวหน้าก็จะช่วยให้การดูแลผิวหน้าเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
Oh, see, there beyond.
ผิวหน้ามันควรมาร์กหน้าด้วยมาร์กลดความมันและขจัดสิ่งอุดตันที่มีส่วนผสมของโคลนสีเขียวที่อยู่ในสาหร่ายลามินาเรีย เพื่อช่วยดูดซับส่วนเกินที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวอุดตันและสิ่งสกปรกบนใบหน้า รวมถึงช่วยกระชับรูขุมขน เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวผสม ผิวมันและเป็นสิวง่ายค่ะ
Your arms and say
ผิวหน้าแห้ง ควรพอกหน้าด้วยมาร์คที่มีส่วนผสมของน้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันอะโวคาโด ชีบัตเตอร์ สาหร่ายนานาพันธุ์ รวมถึงแร่ธาตุจากทะเล ก็จะช่วยให้ผิวหน้าของคุณกลับมาชุ่มชื่นกระจ่างใสขึ้นค่ะ
How gentle is the rain.
สำหรับผู้ที่มีผิวหน้าบอบบางแพ้ง่าย การมาร์กหน้าด้วยผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่น ที่มีเนื้อครีมอ่อนนุ่ม เหมาะกับสภาพผิวหน้าคนไทย จะช่วยคืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิวหน้าได้เป็นอย่างดี
Melody, oh, oh, see.
สำหรับผู้ที่ต้องการคืนความกระชับสดใสให้กับผิวหน้า การมาร์กหน้าสู่กระชับผิวด้วยแร่ธาตุจากสาหร่ายสามชนิด คือสาหร่ายลามินาเรียดิจิทาทา สไปรูลีนา ลิโทแทมเนียม ผสานการทำงานของสารสกัดใบบัวบก จะทำให้ผิวของคุณนั้นกระชับเนียนนุ่ม ชุ่มชื่นเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวที่ต้องการการกระชับของใบหน้า และคืนความสดใสเป็นพิเศษค่ะ
Once again you love me, and if your love is true.
การรู้จักดูแลผิวหน้าอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกับสภาพอากาศหรือว่ามลภาวะที่แย่ขนาดไหนนะคะ ผิวหน้าของคุณก็ยังคงกระชับเนียนใสและยิ้มได้อยู่เสมอค่ะ
สนับสนุนโดยสถาบันเสริมความงามนีล่า